สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีสัปดาห์นี้นะคะ ป้าชีมีนี่ค่ะ กะปิที่เขาบอกว่าใช้สำหรับทำข้าวคลุกกะปิ เดี๋ยวเราทำข้าวคลุกกะปิไปวัดกันค่ะ
เอ้า ยังไม่ลง เฮ้ย
ว้าย ไม่ออก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอ้นั่นหลุดลงมาแล้วเห็นไหมล่ะ ตีมันดีกว่านะ ข้าวคลุกกะปิ สำเร็จแล้ว
ส่วนผสมแน่นๆของเราเลยนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ กุ้งแห้ง กุนเชียง หอมแดง พริกขี้หนู กระถิน มะม่วงเปรี้ยว ถั่วฝักยาว แตงกวา ไข่ หมูสามชั้น มะนาว พระเอกของเราวันนี้ก็คือกะปิ แล้วที่ไม่เห็นในนี้ก็คือข้าวค่ะ กำลังหุงอยู่ ไข่เจียวดีกว่า จะทอดกุนเชียงก่อนนะคะ ทอดกุ้งแห้งค่ะ เราจะเคี่ยวหมูสามชั้นค่ะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ แกะน้ำตาลค่ะ เอาไว้ทำแบบเป็นหมูหวาน เราจะเคี่ยวให้มันนิ่มค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ สีมันจะออกทองๆสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ ทอดกะปิให้หอมนะคะ เติมน้ำเล็กน้อย หอมมากๆเลยค่ะ น้ำลายไหล เราได้ส่วนผสมสำคัญของข้าวคลุกกะปิแล้วค่ะ พริกขี้หนูซอยค่ะ แตงกวาหั่นค่ะ มะม่วงเปรี้ยวซอย เมล็ดกระถิน ถั่วฝักยาวซอยค่ะ หอมแดงซอย กุ้งแห้งทอด กุนเชียงทอด หมูหวาน ไข่เจียวซอย และพระเอกของเราที่จะทำให้เมนูนี้สมบูรณ์แบบนั่นก็คือ ข้าวคลุกกะปิค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราเอาทั้งหมดนี้นะคะ ไปผสมแล้วก็ขึ้นโต๊ะที่วัดค่ะ ครัวนี้เป็นข้าวคลุกกะปินะคะ ครัวนี้เป็น เป็นอะไรนะ
ตำบักฮง มากินตำบักฮง
หลวงพี่หลวงพี่องค์นั้นชื่ออะไรแล้วลืมแล้ว ที่ป้าพาไปเอายา
อาจารย์น้อย ไม่มาเนี่ย
อ๋อคุณสาดาไม่มาหรอ
มาอยู่มาครั้งนึงอยู่ แต่ตอนที่เข้ามาแกไม่มา ก็คิดถึงยาอยู่นะไม่ได้ไปเลย
อันไม่มา ไปหาหมอ อ๋อ อันเป็นไรอ่ะ หมอนะ อันไปหาหมอ อันเป็นอะไรอ่ะ อืม ส้มตำฝีมือป้าชีค่ะ ชี คนไทยแอบกลืนน้ำลาย แซ่บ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  ตักใส่ครก รู้จักไหมส้มตำยกครกอ่ะเนี่ยของแท้ ครกใหญ่มาก น่ากิน
อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เทวมนุสสานัง บูชา ยามิ พ่อพระผู้ ต กา เอหิปัสสิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญู ที สิ่งที่ผู้ดู ได้เฉพาะตน ตามหังทำมาด้วยเสียงกลอง
น่าจะหมดแล้วค่ะ อะไรนะคะ หมดแล้วค่ะ ว้าว มีคนมาตามหาข้าวคลุกกะปิด้วยแต่ว่าหมดแล้วนะคะ หมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะคะ กับเมนูข้าวคลุกกะปิมาวัดกับป้าชี อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
น่ารักแล้วไม่ชี้